สวัสดีจ้า มื้อนี้ป้าออก็สิมาเว้าเรื่องเอ่อ ต่อจาก มื้อวานเนาะ พอดีเอ่อ พ่อตู่ปู่เพิ่นตื่น ก็เลย เว้าต่อบ่ได้เพราะว่า ห้องนั่งเล่นมันเป็นห้องนั่งห้องนั่งเล่นรวม มันก็เลยยากแต่ว่าป้าว่าสิไปเว้าในห้องนอน แต่ว่าพอดีเอ่อ สิไปหาย่าเฮ็ดกับข้าวไปให้ย่าก็เลย ก็เลยบ่ได้เว้ามื้อวานก็เลยบ่ได้เว้าต่อเลยมาเว้าต่อมื้อนี้ หรือสิสิเว้าเรื่องปู่ก่อนหรือว่า เอา อั่น เรื่องปู่น่ะปู่เอาเพิ่นมาอยู่นำเพราะว่าเพิ่นน่ะ เอ่อ เพิ่นเศรษฐกิจเลาบ่ค่อยดีก็เลยเอาพาเอาเลา มาเก็บเงินเก็บทอง แต่ว่าก็ สิเว้าเรื่องเลาตอนสุดท้ายเนาะเพราะว่า เว้าตามขั้นตอนขั้นตอนชีวิต ป้าไปเรื่อยเรื่อยดีกว่าเนาะ ทีนี้ก็เว้าเรื่องเอ่อที่โดนโดนโดนคนไทย โกงเงินเนาะ ช่วงนั้นน่ะ ช่วงนั้นป้าตกต่ำอีหลีช่วงนั้นช่วงเอ่อ เริ่มซื้อคอนโดใหม่เนาะปี ย้ายมาอยู่ปีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าอยู่สี่ปี ปีหนึ่งหกนี่เริ่ม เริ่มเจ็บเริ่มปวดเริ่มปวดต้นคอเริ่มแบบ เงือบเงือบงาบงาบ มันสิล้มเวลาย่างก็สิล้ม ก็ ก็เลยแบบเริ่มทุกข์เริ่มทุกข์ใจแล้วก็ ช่วงมาอยู่คอนโดนี่คือช่วงที่ จุดที่หนักที่สุด คืออะไรที่บ่เคยก็เคยก็เฮ็ดเบิด คือแบบ บ่เคยเล่น บ่เคยเล่นการพนันก็ก็ไปเล่นการพนันพนันออนไลน์เนาะ แต่ว่าป้าบ่เคยเล่นหลายดอกเสียดายเงิน <laughs> อยากเล่นอยากรวยแต่ว่าเสียดายเงิน เล่นเทื่อละร้อยโครนหนึ่งดอกโครนร้อยสองร้อย สูงสุดก็ห้าร้อย แต่ว่า แต่ว่าบ่บ่เบิดหลายดอก แต่ว่ามีอยู่มีมีอยู่เทื่อหนึ่งอ่า ลุงลุงเลาก็บ่เล่นดอกเลาเลาบ่มักเลาบ่มักอั่นพวกนี้เลาบ่มักการพนันบ่มักอิหยัง ทีนี้ก็เลยแบบแบบเอ่อ เห็นสงสัยเห็นเมียเห็นหยังเล่นเห็นหมู่เห็นหยังเล่นหลายมันก็เลยลองเพิ่นลองเนาะ ช่วงนั้นลุงเลานอนบ่ค่อยหลับเลาก็เลยแบบ อั่น ป้าก็ไปนอนดอกแต่ว่าเลาเลาก็เลยแอบเล่น เลาใส่ไปเท่าใดน้อจำบ่ได้เลาใส่ไปพันโครน เลาใส่ไปพันโครน คืนนั้น เลาได้มา แสนหนึ่ง แสนโครน ทีนี้เลาก็เลาก็เลยเลาได้แล้วเลาก็เซาเลย ก็เซาแล้วทีนี้ แต่ว่าเลาก็เก็บไว้เก็บไว้เล่นต่ออีกอีกพันหนึ่งบัดบัดห่ามันห่ามันได้ทุนมันมันได้ต่อเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าก็ได้เงินมาหลายละ เลยเอาเงินออก แต่ว่าพันหนึ่งนั่นก็เบิดบ่ได้บ่ได้ต่อ ที่อั่น อีกเก้าหมื่นนั่นน่ะ เก้าหมื่นลุงเลาก็เลาก็โอนให้ป้าเบิดให้ป้า แต่ว่าป้าก็บ่เอาไว้ดอกป้าก็เลยที่ ป้าได้มา เก้าหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่น แปดหรือเก้าหมื่นนี่จำบ่ได้ป้าก็ไปโปะธนาคารโปะค่าบ้าน อยากให้มันเบิดเนาะ นั่นแหละ พอได้แล้วเลาก็ฉลาดเพราะลุงลุงลุงยอนเลาฉลาดเลาบ่เล่นอีกจักเทื่อเลาได้แล้วเลาก็หนีเลยเลาบ่เล่นอีก แต่ว่าเลาเล่นติดตลอดก็คือหวยรัฐบาลหวย <laughs> รัฐบาลเล่นมาตั้งแต่ อายุสิบแปดซั้นเลาว่า บ่ถูกจักเทื่อ ถูกถูกอยู่ถูกเทื่อละห้าสิบคน แล้วเว้าเว้าถึงเรื่องอั่น คนที่โกงป้าไปเนาะ ตอนนี้เขาก็บ่มีความสุขดอก มันอยู่ประมาณสามคนน่ะสามคนที่โกง เขาบ่มีความสุขดอกตอนนี้เขาก็ทุกข์ทุกข์ใจทุกข์บ่มีผู้ใด คบเขาแล้วก็เขาอยู่โตผู้เดียว ป้าก็บ่ได้แช่งเขาดอกล่ะว่าให้อภัยเขาละเพราะว่า ในเมื่อมันเป็นไปแล้วเนาะ เงินเงินทองทองแล้วก็ ถ้าให้คิดซะว่า ถ้ามันเป็นเงินของเรา มันก็ต้องอยู่กับเรา มันต้องอยู่กับเรา ถ้ามันไปแล้วมันก็หมายความว่ามันเป็นเงินผู้อื่นแล้ว แต่ว่าในลึกๆเราถ้าเขาคืนเราเราก็โอเคเราก็ดีใจ แต่ว่าให้ป้าไปฟูมฟายไปอันนั้นป้าเฮ็ดบ่เป็นป้าก็บ่ได้ทวงดอกบ่ได้ทวงเลยแหละ แต่ว่ามีคนแจ้งจับเขาอยู่แต่ว่า อ่าตำรวจอยู่นี่ เฮ็ดหยังเขาบ่ได้พวกนี้เขาเขาก็ได้ถึงได้ได้ได้ใจไงแต่ว่า ได้ใจมันก็บ่ไปบ่ได้โดนดอกเพราะว่า บาปกรรมอิหยังนี่ยุติธรรมเสมอคือจั่งเพิ่นว่านั่นแหละ นั่นแหละทีนี้ผู้ใดเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้น บัดนี้อั่นเจ้าของก็บ่มีเงินเดะแต่ว่า หมู่มาหมู่ทุกข์ยากเขาทุกข์ยากเขามีความเดือดร้อนเขาเดือดร้อนมาก็ ก็ช่วยเขา ช่วยเขา เขาก็เห็นเราใจดีเขาก็ บ่ค่อยอยากคืน แต่ป้าก็บ่ได้ทวงดอก เพราะว่าป้าคิดว่าคนเรามันใหญ่แล้วต้องสำนึกเอง สำนึก มันต้องมีสามัญสำนึกล่ะ ก็เลยแบบ ให้เขายืมก็ได้คืนบ้างบ่ได้คืนบ้าง แต่ว่าตอนนี้เด้อป้าจำไว้จำไว้ในสมองจำไว้กะบักกะบักหัวเลยว่าบ่ให้ผู้ใดยืม สิบ่ให้ผู้ใดยืมบ่ให้ผู้ใดยืมเลย แต่ว่าตอนนี้ก็บ่เก็บเงินอย่างเดียวบ่ยุ่งกับผู้ใดบ่ไปยุ่งกับไผบ่ไปหาผู้ใด อยู่กับลุงอยู่กับลุงอยู่กับบ้านนี่แหละอยู่กับลุงบ่ไปไสไปย่างเขาไปเดินธรรมชาติดีกว่า ไปวุ่นวายกับคนหลายแฮ่งมีแต่เรื่องวุ่นวายยุ่งสมอง ช่วงป่วยก็ไหนสิแบบเอ่อต้องไป ต้องไปติดต่อกับพวกอันพวกรัฐบาล พวกที่ที่เขาจ่ายเงินตลอดอะเนาะเขาเราต้องไปรายงานตัวไปรายงานหยังเขาว่าเราเป็นจั่งใดแด่สุขภาพเราเป็นจั่งใดแด่พร้อมสิเฮ็ดงานยังจั่งซี้ทีนี้ก็เขาก็สิให้เราไปลองงาน แต่ว่าป้าลองบ่ได้เพราะว่าป้าเฮ็ดงานบ่ได้ป้าย่างย่างก็สิล้มย่างก็วืบวืบวาบวาบย่างสิล้มแล้วก็ยกแขนก็บ่ขึ้น เจ็บไปทั้งตัวเขาก็ให้ป้าเสียป้าให้ไปลองพี่ก็ป้าช่วงนั้นป้าอึดอัดป้าเครียด เครียดมากไหนสิเสียเงินไหนสิอั่นเงินหาเงินเบิดไหนสิเงินเดือนน้อยไหนสิโดนหลอกไหนสิส่งทางบ้าน ช่วงนั้นน่ะ อั่นแม่แม่ป้าเริ่มเริ่มป่วย เริ่มป่วยแล้วก็ต้องส่งเข้าโรงพยาบาลใช้เงินหลาย ป้าเบิดเงินหลายกับแม่ แต่ว่า แต่ว่านั่นแหละช่วงนั้นแหละก็รักษาแม่ไปนำแล้วก็ส่งทางบ้านไปนำแล้วก็เงินเดือนก็น้อยทีนี้มันก็แบบมันเครียดเนาะสงสัยเครียดสะสม เครียดสะสมมันก็เฮ็ดให้เราบ่ดีเฮ็ดสุขภาพเราบ่ดีนำร่างกายเราก็ยึดเส้นมันก็ยึดมันก็จั่งซั้นแหละมันก็แบบพวกพวกพวกนี้มันมันร้ายแรงพวกที่ว่า มันบั่นทอนจิตใจก็มันมันบั่นทอนจิตใจคนเราทีนี้เมื่อเมื่อจิตใจบ่ดี มันก็ทำให้ร่างกายบ่ดีความมันก็ความเครียดเขาเรียกว่าความเครียดสะสมเพราะว่าโดนหลายอย่างโดนโดนหลายอย่างหลาย โดนทั้งหมู่โกง โดนทั้งเล่นแชร์แล้วบ่ได้เงินไหนเขาสิยืมไปก็บ่ค่อยคืนคืนก็คืนก็โดโดนโดนก็บ่คืนก็บ่ทันได้คืนปานนี้แหละส่วน